ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขาย อีกหนึ่งแปลง นะครับ จำนวน สี่ไร่ นะครับสี่ไร่สามสิบตารางวานะครับ อันนี้บ้านอยู่ด้านหลังแปลงของเรานะครับอยู่ด้านท้ายแปลงนะครับแต่ว่าไม่ แปลงที่บัตรยืนตอนนี้นะครับเป็นแปลงข้างเคียงนะครับ แปลงที่จะขายเป็นสวนไผ่ติดกับแปลงสวนไผ่นี้เลยนะครับที่มองเห็น ตรงนั้นเป็นสวนไผ่นะครับก็แต่รกนะครับค่อนข้างจะรกนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านโนนนะครับตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ เนื้อที่สี่ไร่สามสิบตารางวาก็คือแปลงติดกับแปลง สวนไผ่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับหน้ากว้างประมาณ หกสิบเมตร นะครับหกสิบถึง ประมาณหกสิบเมตร นะครับหน้ากว้างหกสิบเมตร ลึกเข้ามาก็ตั้งแต่หน้าทางคอนกรีตเลยนะครับทางคอนกรีตเข้ามา ตามจะมีแนวรั้วนะครับแนวรั้วไม้ที่ปักไว้แล้วก็ดึงลวดหนามไว้แล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็ติดกับลวดหนามนะครับ คือมีขอบเขตชัดเจนนะครับด้านท้ายก็ไปติด ตรงกับเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านนั้นก็มีคนอยู่นะครับหลายหลังคาเรือน นะครับแล้วตัดเข้าไป นะครับเดี๋ยวชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงคือสีเหลืองๆนี่นะครับที่วงไว้เนี่ยนะครับจำนวนสี่ไร่สามสิบตารางวานะครับ แล้วตรงสีชมพูตรงนี้อบตนะครับอบต เราเข้าตามคอนกรีตหลังอบตเข้ามานะครับลงจากถนนหลวงชนบท ถนนลาดยางเนี่ยนะครับลงจากถนนลาดยางวิ่งตามคอนกรีตมา สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็จะถึงแปลงเลยนะครับ นี่นะครับแปลงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นะครับเป็นป่าลักษณะนี้ นะครับหน้าติดถนนคอนกรีตว่างกว้างประมาณสักหกสิบเมตร นะครับ แล้วก็ลึกเข้ามานะครับลึกเข้ามาก็ประมาณ สักร้อย ประมาณสักร้อยเมตร นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับโฉนด พร้อมโอนนะครับ ในแปลงเราไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับแต่ต้นไม้ใหญ่นี่คือ ออยู่ที่เพื่อนนะครับเนี่ยต้นไม้ใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ที่เพื่อนแล้วแปลงของเราก็จะเป็น สวนไผ่ที่รกร้างนะครับ เราก็สามารถที่จะเอารถมา ปรับ นะครับได้นะครับ ราคาขายยกแปลงหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท นะครับราคานี้มาต่อกับทาง เจ้าของโดยตรงนะครับ ระดับพื้น เสมอถนนแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เสมอถนน เป็นสวน ไม้ไผ่เก่านะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาออกไปดูริมตรงเนี้ยนะครับแล้วก็พาเดินตามถนนไป ไปดูริมฝั่งนู้นนะครับหน้ากว้างประมาณสัก หกสิบเมตรนะครับ ที่ก็จะเป็นที่โคกแบบนี้เลยเสมอกันนะครับเนี่ย น้ำประปาไฟฟ้ามีเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมฝั่งนู้นนะครับ ไปจ้ะ ตามบัตรมาเลยนะครับ อยู่บ้านโนนนะครับตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ขอบเขตนะครับตั้งแต่ตรงเนี้ยเสาไม้เนี่ยโคนไผ่เนี่ยนะครับตรงนี้เลย นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ นี่นะครับยาวตามถนนคอนกรีต นะครับอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน นะครับตลอดเลยนะครับ เนี่ยเป็นสวนไผ่ลักษณะเนี้ยนะครับค่อนข้างจะรกนิดนึง นะครับขายหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท ยกแปลงนะครับสี่ไร่ นะครับ หน้ากว้างนะครับน่าจะอยู่ประมาณสักแปดสิบเมตรนะครับน่าจะเกินหกสิบ นะครับติดถนนหน้ากว้างแปดสิบเมตร นะครับเป็นสวนไผ่ อ่าด้านนี้ก็จะติดรั้วหนามของเพื่อนบ้านเลยทีเดียว นะครับคน กรุงเทพก็มาซื้อไว้นะครับ ของเขาห้าไร่นะครับของเขาห้าไร่ ของเขาซื้อไป ในราคาสองล้านกว่าบาทนะครับแต่ของเราสี่ไร่นะครับขายล้านสี่แสนห้าหมื่น นะครับราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างนะครับ นี่เลยนะครับเป็นสวนไผ่ ลักษณะเนี้ยนะครับ นะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาชมพื้นที่จริงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับ เข้ามาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ติดถนนคอนกรีตลักษณะนี้เลยไฟฟ้า มีเรียบร้อยนะครับน้ำประปาเรียบร้อย นะครับ นะครับนี่เลยติดกับเพื่อนบ้านอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ขอบเขตของเรานะครับก็จะมาถึง ริมรั้วเนี่ยนะครับที่เขามาซื้อไปตรงเนี้ย นะครับ อันนี้เขาก็ได้หน้ากว้างประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตรนะครับของเราน่าจะอยู่ประมาณสักแปดสิบ หลักเขตมาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับมี ติดกับแปลงรั้วหนามเนี่ยนะครับเขาทำรั้วหนาม ไปหมดแล้วนะครับ ของเราก็ตั้งแต่รั้วหนามของเขาเนี่ยนะครับติดกับรั้วหนาม แล้วก็ไปด้านเนี้ยนะครับไปด้าน ขวามือเนี่ยนะครับ ประมาณแปดสิบเมตร นะครับจำนวนสี่ไร่สามสิบตารางวา นี่นะครับอันนี้เขามาซื้อไว้เขาทำลวดหนามล้อมไปหมดเลยนะครับ นะครับ ด้านนี้นะครับจะติดกับ ลวดหนามของเพื่อนบ้านนะครับนะ ของเราฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เจอตรงเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ริมรั้วของเขาเนี่ยยาวไปนู่นเลยนะครับประมาณแปดสิบเมตร นะครับ ตั้งอยู่บ้านโนนนะครับตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ออกไปด้านนี้นะครับออกไป จากมุมของเราออกไปจากมุมที่ของเรานะครับออกไปสองร้อยห้าสิบเมตร เป็นอนามัยเป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วจากตรงนี้นะครับ จากจากแปลงที่ดินออกไป ถนนเส้นสามสามถนนสุวรรณศรนะครับไปเข้าตรงหลังปั๊มปตทนะครับ จากตรงนี้ออกไป ถึงปั๊มปตทถนนสุวรรณศรเพียงแค่สี่กิโลเท่านั้นนะครับรวมๆทั้งหมด นะครับสี่กิโลนะครับแล้วก็ ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเท่านั้นเองนะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับที่ต้องการจะ ปลูกป่าแล้วก็เก็บ เก็บที่ดินไว้นะครับซื้อเป็นเก็บไว้ก่อนนะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ขายยกแปลงนะครับหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นราคานี้ มาคุยกับ เจ้าของโดยตรงนะครับ ราคานี้ลดหย่อนได้นิดหน่อยนะครับเห็นเขาแจ้งอย่างนั้นนะครับ ราคาลดหย่อนได้นิดหน่อยเป็นที่โคกเสมอ ถนนลักษณะเนี้ยนะครับแต่ว่ามันรกนะครับต้องเอา รถมาลื้อนะครับเอารถมาลื้อ นะครับก็จะได้ที่สวยๆเลยทีเดียว นะครับสนใจก็เข้ามาชมได้นะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ด้านในเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะไป รัดออกไปได้นะครับตรงเลยหมู่บ้านตรงนี้ไปนะครับจะเป็นสามแยก นะครับแล้วด้านขวามือน่าจะเป็นศาลากลางบ้านหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วด้านซ้ายก็เป็นทางคอนกรีต ออกไปตรงไปก็เป็นทางคอนกรีตนะครับออกไปทะลุโรงเหล็ก ของยูนิคนะครับออกไปทะลุไปตำบลวังดานได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่ตำบลดงบังนะครับ ตรงที่บัตรถ่ายตรงเนี้ยนะครับ ตรงข้ามกับแปลงของเรานะครับมีคนมาซื้อไว้สองสามเจ้านะครับตรงข้ามกันนะครับคนละฝั่ง นะครับไอ้ตรงติดกับเราเนี่ยเขาซื้อไปสองล้านกว่าบาทนะครับ ก็ราคา ยกแปลงสองล้านกว่าบาทนะครับห้าไร่ แต่อันเนี้ยสี่ไร่นะครับขายหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น เป็นราคาจากเจ้าของนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับ ชลบุรีร้อย ยี่สิบกิโลเท่านั้นเอง นะครับชลบุรีร้อยยี่สิบกิโลแล้วก็ เปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรานั้นแปดสิบห้ากิโลนะครับเนี่ย นะครับ ที่เป็นที่โคก นะครับ แต่บัตรไม่ได้พาเดินเข้าไปด้านในนะครับมันค่อนข้างจะรกเป็นที่โคกปลูกป่าปลูกไผ่ไว้ลักษณะนี้ทั้งทั้งแปลงเลยนะครับ อ่าไผ่เนี่ยน่าจะมีแต่เฉพาะด้านหน้านะครับด้านท้ายเนี่ยจะเป็นด้านกลางๆไปเนี่ยจะเป็น น่าจะเป็นที่ป่าทั่วไปนะครับเป็นที่โคกทั่วไปไม่มีไม่น่าจะมีไผ่นะครับ ตรงนี้ถ้าเรามารื้อดีๆเนี่ยสวยนะครับได้พื้นที่สวยๆเลย นะครับไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูง นะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบ พระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ตรงข้ามกันเนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็มาซื้อไว้แล้วก็ทำ ลวดหนามนะครับปลูก นะครับ ก็ดึงลวดหนามไว้หมดแล้วนะครับ อนาคตเขาก็มาทำเป็นบ้าน พักอาศัยนะครับต่างอากาศนะครับ นี่นะครับก็มาซื้อไว้หมดแล้ว อันนี้ก็คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่นะครับตรงข้ามแปลงของเรา ซื้อทำลวดหนามไว้หมดเลยนะครับออกไปแค่สอง ร้อยห้าสิบเมตรนะครับเป็นอนามัยนะครับ อยู่บ้านโนน นะครับตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี นะครับระดับเดียวกันกับที่ของเพื่อนบ้านเลยนะครับ หลักเขตของเราตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยกอไผ่กอเนี้ย แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับประมาณแปดสิบ ประมาณแปดสิบเมตรนะครับอาจจะเกินด้วยนะครับอาจจะประมาณสัก นู่นนะครับติดกับรั้วนู่นก็น่าจะประมาณสักร่วมๆร้อยเมตรเลยทีเดียว นะครับสี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ